สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ก็จะมาแรนดอมข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ในวันนี้นะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณมีอะไรบ้างนะคะ ใครคนนั้นที่อยู่ในใจคุณนะ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณในวันนี้นะคะ ขอดูหน่อยว่าเขาอยากบอกอะไรคุณคะอืม เหมือนเขามีความพร้อมเนาะ พร้อมที่จะเดินหน้าต่อใน ใน ในความรักครั้งนี้อะ คือตอนนี้เหมือนพลังงานประมาณว่าเขาอยากจะไปต่อนะคะ เขาคิดเขาวางแผนที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะ ช่วงนี้เขารู้สึกว่าคุณดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ อืมดูเหมือนคุณมีความสุขกับตัวเองได้แล้ว แล้วก็ดูเหมือนคุณก็ทรงเสน่ห์มากๆนะคะ ในเวลานี้นะ เหมือนคุณไม่ค่อยสนใจเขาแล้วอะในเวลาเนี้ย แต่เขาอยากได้รับความรักความใส่ใจจากคุณในรูปแบบที่เขาเคยได้อะไรแบบนั้นนะนะ เพราะว่าพลังงานในตอนนี้เหมือนตัวคุณเองอะกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ มีความสุขกับชีวิตของตัวเอง พัฒนาตัวเองก็ได้นะ ในช่วงนี้เหมือน เหมือนคุณน่ะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วนะคะ อาจจะไม่ค่อยสนใจเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูเหมือนตัวคุณแบบมีความสุขเนาะ มีความสุขกับตัวเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยเหมือนเขาอยากได้ความสนใจจากคุณน่ะ เออ ประมาณนั้นน่ะนะ อืมมาดูซิข้อความ ข้อความจากเขาถึงคุณวันนี้อะไรอีกคะ อืม เขา เขาอยากเป็นความสุขในชีวิตของคุณ หรือเขาอยากทำให้คุณมีความสุขนะ เหมือนเขาได้เรียนรู้ เหมือนเขาได้เรียนรู้ เขารู้สึก เขารู้สึกว่าช่วงเวลาที่อยู่กับคุณน่ะ เป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกผ่อนคลายเบาสบายมากที่สุดนะคะ เป็นพื้นที่ที่แบบสบายใจสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาอยากที่จะให้ความรักครั้งนี้มันเติบโตขึ้นนะคะ เขาอยากดูแล เขาอยากที่จะทำให้ความรักครั้งนี้มันดีขึ้นกว่าเดิม อยากที่จะใส่ใจคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์หรือว่าเงียบนิ่งกันไปแล้วก็ตามนะคะ คนคนนี้เหมือนกับเขา เขาอยากที่จะใส่ใจความรักครั้งนี้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ความรักครั้งนี้มันเติบโตเนาะ ถ้าพลังงานไพ่ใบนี้กับใบนี้นะ ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันนะคะ เขาอยากที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ อยากจะรักคุณอย่างมั่นคง อยากจะซื่อสัตย์กับคุณ อยากจะซื่อตรงกับคุณนะคะ นะ แล้วก็ คือจริงๆเขารู้สึกว่าคุณมีพลังงานของความเป็นแม่นะคะ หรือความเป็นพ่อที่ดีก็ได้นะ เออ คือคุณอบอุ่น คุณใจดี คุณอ่อนโยนนะคะ อืม เขาอยากดูแลคุณ เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะ บางท่านบางคนอาจจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะ คุณคือสิ่งที่เขาอยากจะไขว่คว้า เขาอยากที่จะชนะใจคุณให้ได้นะคะ เหมือนเขาอยากที่จะบอกคุณว่า เออ เนี่ย เขาจะเต็มที่กับความรักครั้งนี้มากขึ้นนะ เขาพร้อมแล้ว เขาพร้อมที่จะจริงจังมากขึ้น ดูแลความรักครั้งนี้มากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย อยากจะเอาใจใส่คุณนะคะ พลังงานค่อนข้างดีนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา เขาอะ อยากให้ความรักครั้งนี้มันเติบโตแข็งแรงนะคะ อืม พลังงานไพ่ใบนี้ เขาอยากให้คุณมีความสุข เขาอยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขา เขาอยากทำให้คุณรู้สึก มั่นใจในความรักครั้งนี้ เขาอยากทำให้ดีที่สุดนะคะ อืม เขาหวังว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไป ต่อได้ดีอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดเขาคุณไม่ได้คุยกันอ่ะ เขาน่าจะติดต่อสื่อสารคุณมาเร็วๆนี้ด้วยนะคะ เขาอยากเป็น ความโชคดีหรืออยากจะทำให้คุณรู้สึกดี อ๋อไม่ใช่ อยากจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโชคดีจังเลยที่มีเขา เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะทำให้คุณในรูปแบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ อืม สิ่งดีๆนะ ที่เขาจะทำให้กับคุณ อาจจะเป็นความรัก ความเอาใจใส่ที่เขาจะมอบให้คุณอย่างมากมายก็ได้นะ คือเขารู้สึกว่าคุณน่ะ เขาอยากบอกว่าคุณน่ะคู่ควรกับ สิ่งดีๆนะคะ สิ่งดีๆมากกว่าที่เขาเคยให้กับคุณ เขาจะให้คุณมากกว่าที่เขาเคยทำ ที่เขาเคยให้นะคะ เพราะว่าคุณคู่ควรนั่นเองนะ เหมือนเขามีความพร้อมแล้วนะคะ ในตอนนี้นะ ตัวตนของเขา เขาได้ตื่นรู้เนาะ ได้คิดได้ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของคุณแล้วนะคะว่า คุณสำคัญกับเขามากแค่ไหนนะคะ เกิดการคิดการทบทวน แล้วก็ได้คำตอบที่ชัดเจนในใจของเขานะว่า อืม เขาพร้อมมากๆเลยอะที่จะปกป้องดูแลความรักครั้งนี้นะคะ อ่า เขา เขามีความกล้านะ คนคนนี้เขาดูแบบ ไม่กลัวอะไรอีกแล้วนะคะ อาจจะเป็น เอ่อ ถ้าก่อนหน้านี้เขา เอ่อ เขากลัวที่จะมีความสัมพันธ์แบบผูกมัดนะคะ หรือว่า เขาไม่กล้าที่จะรัก อะไรก็ตามนะคะ ในตอนนี้เขาไม่กลัวอะไรอีกแล้วนะ เขา เขาพร้อมที่จะแบบทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะปกป้องความรักครั้งนี้นะคะ คือเขาอยากจะบอกว่าความรักครั้งนี้คือสำคัญกับเขามากนะ เขาไม่อยากที่จะสูญเสียไป เขาพร้อมที่จะดูแลให้ดีที่สุดนะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณอะไรอีกคะ อืม คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีนะคะ เหมือนกับคุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆ เขาอยากมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ อยากทำให้คุณมีความสุข เขาจะทำทุกอย่างนะคะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ คุณคู่ควรกับการได้รับนะคะ ในตอนนี้ก็คือเขาอยากบอกว่าคุณน่ะสำคัญที่สุดนะ อืม เติบโต เหมือนเขาอยากบอกว่าให้คุณและเขาอะเติบโตไปด้วยกันนะคะ หรือคุณอาจจะทำให้เขาอะเติบโตก็ได้นะ เพราะว่าพลังงานไพ่ใบนี้กับใบนี้ก็ค่อนข้างสอดคล้องกันนะว่าเหมือนเขาโตขึ้น เหมือนเขากล้าที่จะรัก กล้าที่จะเผชิญ กับทุกสิ่งทุกอย่างมากขึ้นนะคะ คุณทำให้เขาเติบโตแล้วก็แข็งแรงได้นะคะ เขาได้ตื่นรู้เนาะ อืม ช่วงเวลาที่ถ้าเกิดคุณห่างหายกันไป เหมือนเขาได้เกิดการคิดทบทวนนะคะ แล้วก็ได้ตื่นรู้ได้คำตอบอะไรบางอย่างแล้วนะคะ ในใจเขาเนาะ อืม บางท่านบางคนจบกันไปแล้ว เขาก็อยากกลับมา สานต่อความรักครั้งนี้นะคะ ในช่วงเวลาที่ไม่มีคุณ เขาก็คิดมาก คิดแล้วก็หาคำตอบให้กับตัวเองอะนะ เหมือนคุณได้ให้บทเรียนกับเขา คุณทำให้เขาเติบโต คือตอนนี้เขาอยากบอกคุณว่าเขา เขาพร้อมมากๆสำหรับความรักครั้งนี้ เนี่ย พลังงานเนาะ ขึ้นมาเหมือนประมาณว่า อืม สถานการณ์เหตุการณ์ที่ผ่านมาทำให้เขาอะ เอ่อ มีความพร้อมมากขึ้นสำหรับความรักครั้งนี้นะคะ เหมือนเขาเติบโตขึ้น เขาได้เรียนรู้นะคะ คนคนนี้อาจจะรวบรวมความกล้าอยู่ก็ได้นะ ที่จะแบบว่า เออ ติดต่อคุณมานะคะ ถ้าเกิดเขาเงียบหายไปจากคุณนะ เพราะว่าเขาไม่อยากที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ไปนั่นเองนะ เขาเป็นคนที่อีโก้สูงนะคะ คนคนนี้นะ แต่อย่างไรก็ตามนะ เขาไม่อยากที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ไป เขาก็จะแบบติดต่อคุณมานะคะ อืม เขาอาจจะอดทนอีกไม่ไหว หรือว่าคือสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณนะคะ ความรู้สึกต่างๆที่มีให้กับคุณมันอาจจะมากมายเกินกว่าที่เขาจะแบบเก็บมันไว้ได้ หรือว่าทนได้อีกต่อไปอ่ะ เออ เขาก็ต้องแบบติดต่อคุณมาเนาะเขาอยากจะกลับมาจริงจังกับคุณนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงเนาะ คุณคือความสุขแล้วก็เป็นความอบอุ่นใจของเขานะคะ เขาก็เลยอยากจะมีคุณอยู่เคียงข้างนะ เวลาไม่มีคุณเหมือน เหมือนใจเขาจะขาดอะนะ เขาก็อยู่ต่อไม่ได้อะไรประมาณนี้ คือเขา เขาอยากมีคุณนะคะ ชีวิตเขาต้องมีคุณ อืมเหมือนเขาได้รับบทเรียนนะคะ ในระหว่างที่ไม่มีคุณอะว่า เออ เป็นยังไงนะ ความรู้สึกเป็นยังไงเมื่อขาดคุณไปนะคะ อืม เขาได้เรียนรู้แล้วนะ เขากำลังหาวิธีการนะคะ เขากำลังที่จะเข้าหาคุณด้วยนะคะ คนคนนี้นะ อ่า กลับมาครั้งนี้เขาจะทำให้คุณเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในตัวเขาค่ะ อืม เขายังอยากให้คุณให้โอกาสเขานะคะ หรือว่าเขาก็ยังอยากที่จะแบบ ลงทุนลงแรงในความรักครั้งนี้นะคะ เขาไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอนนะคะ สำหรับความรักครั้งนี้นะ แม้ว่ามันจะยากขนาดไหน เอ่อ คนคนนี้อะค่ะ เขาอยากบอกว่าในช่วงระหว่างที่คุณและเขาไม่ได้เจอกัน ไม่ได้คุยกัน หรือเงียบหายกันไปอะ มันไม่ง่ายเลยนะคะ ที่เขาจะไม่คิดถึงคุณ เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ให้ความรักครั้งนี้เป็น เป็นความรักในรูปแบบใหม่เลย เป็นความรักที่แบบอยากทำให้คุณมีความสุข อืม อยากมีคุณเป็นคู่ชีวิต เป็นความรักที่ยาวนาน ยั่งยืนอะไรประมาณนั้นน่ะ คืออยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้น แล้วก็อยากกลับมาชัดเจนนะคะ อืม การที่ไม่มีคุณเขารู้สึก รู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว อ้างว้างนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณรู้สึกกังวลใจนะคะ หรือไม่แน่ใจในตัวเขา เขาก็พร้อม พร้อมที่จะทำให้คุณเห็นนะว่าการกลับมาครั้งเนี้ยเขาจริงใจกับคุณนะคะ เขา เขาเข้าหาคุณในอีกรูปแบบใหม่แล้วนะคะ นะ เขาจะไม่เหมือนเดิมนะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะแบบไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ กับคุณ อย่างไรก็ตามนะคะ ในตอนนี้คือเหมือนกับการกลับมาของเขา มีความรู้สึกว่าจริงจังมากขึ้นนะคะ มาดูซิข้อความประโยคข้อความอะไรนะคะ ประโยคข้อความอะไรที่เขาอยากจะบอกคุณเพิ่มเติมนะคะ ประโยคข้อความเนาะ ฉันผิดเองที่ทำให้ความรักครั้งนี้มันพังลงนะคะ ฉันพร้อมจะแก้ไขทุกอย่างให้มันดีขึ้น ฉันยังใช่คนที่เธอยังรักอยู่ไหม เธอดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันกำลังมีปัญหาหลายอย่างที่ต้องจัดการ ไม่มีสิ่งไหนต้านอยู่หรอกความรักนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหัวใจของฉันยังเป็นของเธอเสมอ ไม่เคยจะหยุดรักเธอได้จริงๆนะ นี่ก็เป็นข้อความนะคะที่เขาอยากจะบอกคุณในวันนี้นะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ สวัสดีค่ะ